อยู่ใน Facebook นะครับ ลูกค้าติดตามมานะครับผมจะมาจองมือสองนะครับ ดูรีวิวมา ค่อนข้างเยอะนะครับผมงอมแล้วนะงอมแล้ว <laughs> มาจากนะครับผมวังสามหมอนะครับ เดี๋ยวจะจอง หรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นกัน แต่ว่ารถคันนี้สวยงามมากนะครับ นี่คันนี้รถปี65 600กว่าชั่วโมงเองนะครับรถมาจากโคราชเห็นไหมครับนู่นโคราช นะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับ ก็ คันนี้ลูกค้าจะเอาเป็นเงินดาวน์นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะผ่อนเป็นรายปีหรือว่ารายเดือนนะครับ นี่ลูกค้านะครับผม คุณสุรศักดิ์นะครับ นี่เดี๋ยวรอดูบรรยากาศด้วยกันนะครับผม นี่ โอ้ดูแล้วลูกค้าน่าจะนะครับผมใช้งานเป็น อยู่นะครับผมนี่ คูโบต้าขับง่ายนะครับผม คันนี้รถปี65นะครับรถ600กว่าชั่วโมง ตอนนี้ก็จัดโปรนะครับ ถ้าคันนี้ก็จะได้ดาวอยู่ที่นะครับผม 65,000นะครับ งวดย่อยเดือนละ 2,000 2,000 รอบปีจ่ายปีละ นะครับผม112,000แต่ว่าลูกค้าดูแล้วอยากผ่อนเป็นรายเดือนนะครับ เดือนละ 10,100 บาทนะครับผม ถ้าผ่อนรายเดือนได้ก็ดีนะครับผม ดียังไงก็ลูกค้าจะได้เรื่องของดอกเบี้ยที่ถูกนะครับ ผ่อนออกมาแล้วก็ นะครับ เสียดอกเบี้ยไม่เยอะนะครับผม ก็ผ่อนแบบนี้อยู่6ปี leasing ที่ผ่อนด้วยก็เป็น leasing คูโบต้านะครับ เข้ามาดูเข้ามาลองแบบนี้ได้นะครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับผม สวัสดีพี่อดิศักดิ์นะครับผมวันนี้อันนี้ออกรถกับภูผาแล้วนะครับ อยู่บ้านหาดคำนะครับหนองคาย รถสวยๆเลยคันนี้ <laughs> พอดี ไลฟ์สดด้วยนะครับผมนี่อัดคลิปมาให้ลูกค้าได้ดูด้วยนะครับ แหมคันนี้ ภูผาไม่พูดอะไรมากหรอกครับ ให้ลูกค้าดูเองเลย <laughs> ก็ชอบใจแน่นอนนะครับ โอ้โหรถสวยครับรถสวยคันนี้ ยางเดิมนะครับ ยางเดิม อันนี้คือยางเดิม ก็ประมาณ 95% ได้อยู่นะครับ ตามการใช้งานนะครับ รถ637 ชั่วโมงนะครับ นี่
ได้วีสิบคำ กินก็มัน